สวัสดีค่ะวันนี้เรามาให้ดูกราฟเนาะอาจจะเพิ่งตกใจนะบางคนเห็นกราฟนี้ก็เลยนึกว่าจะมาสอนคณิตศาสตร์นะคะแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะจริงๆแล้วเป็นเรื่องที่ทำความเข้าใจไม่ยากและเราคิดว่ารูปนี้เป็นรูปที่ดีนะคะทำให้คนไข้เนี่ยสามารถมองเห็นภาพรวมของการรักษาด้วยการบำบัดทดแทนไตไม่ว่าคุณเลือกวิธีไหนนะคะ อันนี้เป็นตัวแทนของรูปที่1นะคะรูปที่1นี้เป็นตัวแทนของการปลูกถ่ายไต เวลาที่เราเป็นไตวายเรื้อรังระยะสุดท้ายแสดงว่าไตเรามี2อันเนาะที่เป็นสีแดงเนี่ย ทำงานต่ำกว่า 15% ส่วนใหญ่คนไข้โรคไตที่มาล้างไตในเมืองไทยหน้าที่ไตจะอยู่ที่ 6-7% ลงมา เราก็เลยไปปลูกถ่ายไตได้โดยการเอาไตอีกคนอื่นเนี่ยมาใส่ ไตอันนึงเนี่ยสามารถทำงานได้เต็มร้อย ดูได้ยังไงดูได้จากกราฟนี่แหละ หน้าที่ไตอันหนึ่งก็คือการทิ้งของเสียเรามีของเสียต้องทิ้ง100 กว่าชนิด เวลาเราตรวจจริงๆเราตรวจแต่ของเสียตัวเล็กที่ชื่อยูเรียกับครีเอตินีนเราไม่ได้ตรวจของเสียตัวอื่นเลยในทางการแพทย์แต่เรารู้ว่าเรามีตัวอื่นที่ต้องทิ้ง สีน้ำเงินเนี่ยเป็นตัวแทนของของเสียขนาดกลางนะคะในรูปนี้เขาใช้อินูลินนะคะซึ่งปกติเราไม่ได้ตรวจทางการแพทย์ สีส้มกับสีเทาเนี่ยเป็นตัวแทนของของเสียขนาดเล็กคือยูเรียกับครีเอตินีนที่คุณเจาะเลือดกันอยู่เรื่อยๆค่ะ ถ้าเกิดว่าเราดูแกนตั้งเห็นกราฟสูงๆแบบนี้นี่คือปริมาณที่ทิ้งต่อ1อาทิตย์ จะเห็นว่าไต1อันเนี่ยจริงๆแล้วสามารถทิ้งของเสียตัวเล็กและตัวกลางได้เท่ากับไต2อันที่เป็นปกติ เพราะฉะนั้นปลูกถ่ายไตก็เลยเป็นการรักษาบำบัดทดแทนไตที่ผู้ป่วยเนี่ยมีอัตรารอดชีวิตสูงที่สุดและมีคุณภาพชีวิตดีที่สุดค่ะ ถ้าเรามาดู2อันนี้ อันตรงกลางเนี่ยเป็นตัวแทนของการฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมส่วนอันที่3เนี่ยเป็นตัวแทนของการล้างไตทางช่องท้อง ตัวกราฟที่เราเห็นไม่ว่าจะเป็นสีส้มสีน้ำเงินสีส้มหรือสีเทาก็เหมือนเดิมนะคะเป็นของเสียตัวกลางตัวเล็ก2ตัว จะเห็นว่าเส้นมันเนี่ยเตี้ยกว่าไตคนเยอะมากค่ะ เป็นการนับของเสียที่ทิ้งต่อ1อาทิตย์ จะเห็นว่าไม่ว่าจะทำยังไงก็ตามไม่มีการเกิน 20% ของไตปกติ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่คุณมาล้างไตอยู่ไม่ว่าฟอกเลือดด้วยเครื่องหรือล้างไตทางช่องท้องเราเลยต้องมีความเข้าใจว่า1เราจะยังมีอาการบางอย่างเหลืออยู่เราไม่มีทางจะเหมือนคนปกติเช่นบางครั้งคุณอาจจะมีอาการคัน บางครั้งคุณก็อยู่ดีๆก็เบื่ออาหารวันนี้เป็นเองเมื่อวานก็ยังดีๆอยู่ อยู่ดีๆวันนี้ทำไมเหนื่อยจังเลยก็ไม่ได้มีอะไรนะแต่รู้สึกไม่ค่อยดีทำไมวันนี้เราปวดกล้ามเนื้อลึกๆเอ้ยมันเป็นอย่างนี้ได้ยังไงเพราะว่ามันไม่เหมือนคนปกติค่ะ อาการบางอย่างไม่สามารถกำจัดให้หายเกลี้ยงได้เพราะว่าจริงๆแล้วเราทิ้งของเสียได้แค่เท่านี้เองค่ะ ข้อที่2ที่เราอยากจะให้คุณนึกไว้เสมอก็คือเราเลยต้องมียากินเยอะแยะ ไม่สามารถไม่มียากินได้ เพราะว่ามีอีกหลายอย่างที่เราทำงานแทนไตไม่ได้หมด ไม่ว่าจะเป็นยาบำรุงเลือดทั้งยากินยาฉีดฮอร์โมนกระตุ้นไขกระดูกให้สร้างเม็ดเลือดแดง เลือดเป็นกรดเกินไป ต้องกินโซดามิ้น แต่บังเอิญคนไข้ฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมเนี่ยเขาจะได้ด่างเฉพาะเวลามาเข้าเครื่อง ไม่เหมือนคนไข้ล้างไตทางช่องท้องที่ได้ด่างในน้ำยาตลอดเวลา เพราะฉะนั้นคนไข้ล้างไตทางช่องท้องก็อาจจะไม่ค่อยได้กินโซดามิ้นแต่ในคนไข้ฟอกเลือดด้วยเครื่องต้องกินโซดามิ้นเพราะว่าเลือดมันเป็นกรด เป็นต้นนะคะเพื่อที่จะให้คุณเห็นว่าเอ้ยยังไงไงก็ต้องมียา อันที่3เนี่ยก็คือเรื่องอาหารค่ะ ยังไงยังไงคุณก็ต้องคุมอาหาร เพราะว่ามันไม่สามารถทิ้งของเสียได้ทุกตัว ของกินบางอย่างจำเป็นต้องกินให้ถึงเกณฑ์ที่กำหนด ของกินบางอย่างบอกได้เลยว่าไม่ต้องกินเลย เพราะว่า ถ้ากินลงไปเกินแน่นอน เพราะว่าล้างด้วยวิธีไหนก็ออกไม่หมด เช่นฟอสฟอรัสนะคะ มีฟอสฟอรัสที่จำเป็นคืออยู่ในเนื้อสัตว์ อันนี้ต้องกินอยู่แล้ว แค่กินฟอสฟอรัสในเนื้อสัตว์ก็เกินอยู่แล้วค่ะ ถ้าคุณอย่าไปกินฟอสฟอรัสที่ไม่จำเป็น ไม่ว่าจะเป็นนมถั่วไข่แดง ชากาแฟช็อกโกแลต อาหารที่ใส่สารกันบูดใส่สีใส่กลิ่น อาหารที่ใส่ยีสต์หรือเนื้อสัตว์แช่เยือกแข็ง ก็ไปกินฟอสฟอรัสซึ่งไม่จำเป็นต้องกินก็ได้ มันก็ยิ่งเกินใหญ่ เพราะว่ายังไงยังไงมันก็ล้างออกไม่หมดทั้งสองวิธีค่ะ แต่อาหารบางอย่างจำเป็นต้องกินนะ ไม่งั้นเราจะกินข้าวไม่ลง เช่นโซเดียม โซเดียมเนี่ยต้องกินประมาณ 2,000 มิลลิกรัม กินมากกว่านี้ล้างออกไม่หมด โซเดียมที่ค้างอยู่เราจะบวมความดันโลหิตสูงหัวใจจะโตค่ะ แต่ถ้าคุณไม่กินโซเดียมเลย คุณจะกินข้าวไม่ค่อยลง เพราะมันจะจืดมากค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณเลยต้องมาเรียนรู้ว่าเอ๊ะทำกับข้าวยังไงหรือเลือกซื้ออาหารยังไงเราถึงจะกินได้โซเดียม 2,000 มิลลิกรัมต่อวัน อันนี้ต้องเรียนรู้ เพื่อที่จะทำให้คนไข้เนี่ยกินได้ด้วยแต่ไม่เยอะเกินไปค่ะ เพราะว่าเป็นตามรูปนี้เลย เนื่องจากว่ามันทำงานแทนไตได้แค่นี้เองค่ะ แต่สองวิธีนี้ต่างกันนะคะ ถ้าคุณเลือกฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมเนี่ยแปลว่าวันนี้เราไปฟอกเลือด3ครั้งต่อสัปดาห์ เราอยู่ในเครื่องไตเทียม4ชั่วโมง4ชั่วโมงและ4ชั่วโมง แปลว่าทั้งสัปดาห์เนี่ยเราทำความสะอาดเลือดอยู่12ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ถ้าคุณไม่มาฟอก1ครั้ง แปลว่ามันหายไป1ใน3คนไข้ส่วนใหญ่แล้วจะอยู่บ้านไม่ค่อยได้ เพราะว่าจะแน่นหน้าอกโพแทสเซียมจะขึ้น น้ำจะท่วมปอดนอนราบไม่ได้ มีน้ำในเนื้อปอดเต็มไปหมดไอแล้วก็หายใจเหนื่อยเดินก็เหนื่อย อาการเหล่านี้ทำให้คนไข้ฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมไม่ค่อยขาดนัด เพราะว่าพอขาดปุ๊บ1ครั้งมันหายไปเยอะมาก ในขณะที่คนไข้ล้างไตทางช่องท้องเนี่ยไม่เหมือนคนไข้ฟอกเลือดด้วยเครื่องค่ะ คนไข้ล้างไตทางช่องท้องเราเปลี่ยนน้ำยาที่บ้านเนี่ยวันละ4ถุง ถ้าเราเปลี่ยน7วันแปลว่า1สัปดาห์เนี่ยเราเอาน้ำยาเนี่ยเข้าไปทำความสะอาดเลือดเรา28ถุง ถ้าบางวันคุณทำไม่ครบ เหลือ3ถุงบ้างเหลือ3ถุงบ้างกลายเป็นทั้งสัปดาห์เนี่ยจริงๆล้างอยู่25ถุง จากทั้งหมดที่ควรล้าง28ถุงคนไข้บางคนจะไม่มีอาการเลยค่ะเพราะว่ามันหายไปนิดเดียว25 28เนี่ยมันห่างกันน้อยมาก จดสมุดมาก็จดมาครบนะ เวลาหมอถามว่าทำครบหรือเปล่าก็บอกทำครบแต่ว่าจริงๆแล้วทำไม่ครบ ให้คุณนึกเสมอว่ามันเตี้ยกว่ากราฟนี้อีก ถ้าเมื่อไหร่คุณคิดว่ารอบนี้คุณจะไม่ล้างเนี่ยทั้งที่เขาบอกให้ล้างให้คุณนึกไว้เลยว่าขณะนี้คุณกำลังทิ้งของเสียเตี้ยลงไปอีกค่ะแล้วเราจะจับไม่ได้เลยค่ะ เราจะไปเจอคนไข้ที่โทรมๆหน่อย แกรนๆดำๆป่วยบ่อยๆเอ๊ะทำไมเป็นแบบนี้ตัวเลขอะไรก็ดียกเว้นหน้าคนไข้นี่แหละไม่ดีเพราะว่า <laughs> คนไข้บอกว่าทำครบก็นึกว่าลอกติ๊กติ๊กหมอตรวจไปก็4 ถุง 4 ถุงตลอดอะไรเงี้ยแต่จริงๆคนไข้ไม่ได้สี่กับเราอะ ดูไม่ออกเลยมาอีกทีจะป่วยเยอะค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณมีปัญหาอะไรที่ทำให้คุณเปลี่ยนน้ำยาไม่ครบชีวิตประจำวันมีอะไรสะดุดอะไรให้ปรึกษาได้ อย่าไปเนียนๆทำไปเพราะเราจะช่วยไม่ทันค่ะ มันอยู่ที่บ้านหมดนะคะแปลว่างานล้างไตทางช่องท้องมันเลยให้ความสำคัญกับตัวเองนะคะการเปลี่ยนน้ำยาที่บ้านนะคะ เรามีบ้านที่สะอาดเรียบร้อยแบบนี้ก็ไม่ได้การันตีเพราะว่าเราจะไม่ติดเชื้อ นี่เป็นตัวอย่างรูปของบ้านคนไข้คนหนึ่งที่เคย ล้างไตกับเรานะคะ และติดเชื้อในช่องท้องที่เกิดจากลำไส้ตัวเองค่ะ ไม่ได้เกี่ยวกับบ้านสะอาดหรือสกปรกเชื้อมาจากอุจจาระเขาเองค่ะ บางบ้านก็ของเต็มบ้านแบบนี้นะคะ ไม่ติดเชื้อนะ เราไม่ได้แปลว่าให้เธอบ้านรกหรืออะไรนะคะแต่เรากำลังจะบอกว่าคนคนหนึ่งเนี่ยจะติดเชื้อหรือไม่ติดเชื้อมีหลายปัจจัยมากทุกสิ่งทุกอย่างต้องทำไปพร้อมๆกันหมดคุณต้องกินพลังงานโปรตีนให้เพียงพอเพื่อไม่ให้อัลบูมินต่ำ คุณต้องไม่ท้องผูกคุณต้องไม่บวมคุณต้องเดินได้อย่าเอาแต่นั่งรถเข็นอย่าเอาแต่นอนติดเตียงทั้งหมดมันจะลดปัจจัยเสี่ยงทั้งหมด ของการติดเชื้อแปลว่ามันไม่ได้แค่ทำบ้านสวยและบ้านสะอาดทุกอย่างจะปลอดภัยไปหมดแปลว่าเรื่องมันมีหลายเรื่องที่ต้องทำพร้อมๆกันค่ะ อันนี้เป็นตัวอย่างอีกหลังหนึ่งนะคะซึ่งเรา คิดว่าเป็นตัวอย่างที่น่ารักดีเพราะว่าเราปวดหัวกับคนไข้คนนี้มากและเป็นคนไข้เก่ามากแล้วค่ะ คนไข้คนนี้เปลี่ยนน้ำยาที่ระเบียง ก็ดึงม่านลงมา <laughs> แต่ว่าระแนงเต็มไปหมดเลยแปลว่าลมมันเข้าได้ทุกทิศทางค่ะเชื้อโรคเข้าท้องจากภายนอกตอนเดียวเท่านั้นคือตอนที่คุณเปิดจุก ถ้ามีลมพัดเข้ามาก็มีฝุ่นมีอะไรเยอะแยะค่ะถ้าจุกปิดอยู่เชื้อโรคเข้าไม่ได้อยู่แล้วเพราะจุกมันปิดค่ะ คนนี้เนี่ยล้างมือเนี่ยโดยใช้ cooler ล้างมือนะคะปกติถ้าเราใช้ cooler เราต้องทำความสะอาด cooler ทุกวันเปลี่ยนน้ำทุกวันอย่าขี้เกียจเติมลงไปเรื่อยๆเติมลงไปเรื่อยๆมันจะเป็นเมือกเมือกอยู่ใต้ cooler เมือกเมือกที่ก้น cooler นี่เป็นแบคทีเรียที่โตในน้ำได้เท่ากับเรากำลังล้างมือที่มีเชื้อแบคทีเรียอยู่ค่ะ คนนี้ชอบไปเปลี่ยนน้ำยาตามบ้านเพื่อนนะคะเขาเลยมีอุปกรณ์พกติดตัวนะคะ ตัวหนีบสีน้ำเงินเขาเลยกลายเป็นไม้หนีบผ้าไปนะคะเพราะว่ามันอาจจะเล็กกว่าเนอะ ไม้หนีบผ้าแบบนี้เช็ดแอลกอฮอล์ยังไงก็ไม่เข้าไปโดนทุกอันค่ะ เขาทำตัวหนีบสีน้ำเงินมาให้ผนังเรียบหมดเพื่อต้องการให้คุณเช็ดแอลกอฮอล์ให้สัมผัสทุกพื้นผิวแบคทีเรียตายจริงๆค่ะ ไม่ควรใช้กรรไกรตอนเปลี่ยนถ่ายน้ำยานะคะเพราะว่าเราสามารถฉีกพลาสเตอร์ด้วยมือได้เวลาเราพัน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 สายไปเรื่อยๆอย่าลืมพับมุมเนาะเพราะว่าถ้าคุณไม่พับมุมคุณจะหาปลายไม่เจอค่ะแล้วคุณก็จะเอากรรไกรมาแงะแงะแงะ แปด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 ไปตัดโดนสายตัวเองไปซะอย่างนั้นเลย ยุ่งใหญ่เลยเนาะคนนี้ไปบ้านเพื่อนเนี่ยจะไม่ล้างมือนะจะใช้แต่แอลกอฮอล์อย่างเดียว จำไว้เลยว่าแอลกอฮอล์ไม่ฆ่า แบคทีเรียบางตัวและไม่ฆ่าสปอร์ราหลายชนิดค่ะ แอลกอฮอล์ไม่ทะลุลงไปฆ่าแบคทีเรียที่อยู่ใต้ขี้เล็บหรือขี้ดินหรือ visible dirt คือความสกปรกที่มองเห็นได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยถึงแม้ถ้ามือคุณเลอะเลอะดำๆเนี่ยเลอะขี้ดินอะไรเงี้ยแล้วคุณบอกคุณใช้แอลกอฮอล์แล้วแอลกอฮอล์ไม่ผ่านทะลุขี้ดินลงไปฆ่าแบคทีเรียที่อยู่ข้างล่างให้ค่ะ ล้างมือด้วยน้ำและสบู่ที่ถูกต้องจริงๆแล้วเพียงพอแล้วค่ะ อันนี้เขามีแถมนิดนึงนะมีตัว S เอาไว้แขวนน้ำยาตามบ้านเพื่อนจะได้ไม่ต้องพกเสาน้ำเกลือนะอันนี้ก็ไม่ควรทำนะคะ รูปนี้เป็นรูปสุดท้ายแล้วล่ะค่ะเราว่าเนาะอันนี้เป็นไม่รู้คุณเป็นตุ๊กตาตัวไหนนะนี่จริงๆเป็นทฤษฎีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะคะอย่างที่เราบอกไปผู้ป่วยล้างไตทางช่องท้องมันเป็น home dialysis คือการล้างไตที่บ้านเพราะว่าจริงๆแล้วคุณภาพของงานเนี่ยขึ้นกับคุณกับเรา ตัวคุณเองมีความสำคัญเยอะเหมือนกันนะไม่เหมือนฟอกเลือดด้วยเครื่อง ตัวคุณเองเนี่ยต้องทำตัวให้เข้ากับการรักษาไม่ว่าจะเป็นการปรับตัวหลายเรื่องค่ะ ถ้าคุณเป็นคนไข้ที่อยู่ในระยะพฤติกรรมศาสตร์ที่เป็น2คนแรกนี่นะคะคือ pre-contemplation กับ contemplation ถ้าเป็นภาษาไทยก็เป็นระยะปฏิเสธกับระยะลังเลเนี่ยการให้ข้อมูลของทุกคนไม่ว่าจะเป็นหมอพยาบาลนักกำหนดอาหารหรือนักวิชาการสาธารณสุขคุณจะฟังแล้วไม่เอาไปทำเพราะว่าจริงๆมันต้องเริ่มต้นก่อนว่าคุณต้องเชื่อว่าสิ่งที่คุณกำลังจะทำต่อไปนี้จะนำไปสู่การล้างไตที่มีคุณภาพซึ่งเราไม่สามารถไปควบคุมคุณได้ที่บ้านค่ะ แต่ถ้าเมื่อไหร่คุณเชื่อและคุณเริ่มปฏิบัติได้เนี่ยคุณก็จะอยู่ในระยะที่ถัดมาของระยะพฤติกรรมนะคะคือเป็นระยะที่เรียกว่า determination phase หรือว่าเริ่มมีแรงจูงใจระยะ action คือระยะปฏิบัติและถ้าปฏิบัติได้ต่อเนื่องนานเกิน6เดือนเนี่ยเขาเรียกเป็น maintenance phase ค่ะ แปลว่าทุกๆคนก็จะแบบทำไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ ซึ่งตรงนี้เนี่ยหมอคิดว่า ตั้งแต่ทำงานมาคิดว่าที่สำคัญเนี่ยน่าจะไม่ใช่ความรู้นะน่าจะเป็นเรื่องใจค่ะ คนไข้ส่วนใหญ่ที่อยู่กับเรามานานๆรู้อยู่แล้วว่าต้องทำอะไรเพราะว่ามีคนสอนเยอะ เหลืออยู่ว่าคุณมีใจหรือมีแรงใจพอที่จะทำหรือเปล่าค่ะ คนไข้บางคนล้างไตมา13ปีนะ ทางท้องเนี่ยเปลี่ยนน้ำยาวันละ4ครั้ง365วันคูณ4คูณไปอีก13ปีเนี่ยน่าจะเปลี่ยนน้ำยาเยอะกว่าพยาบาลฉันอีกนะ <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณคือผู้เชี่ยวชาญที่สุดแล้วค่ะ แต่ว่าคุณต้องใช้ใจ ถ้าคุณไม่มีใจเนี่ยลำบาก คุณต้องไปตามหาแรงจูงใจให้เจอว่าเอ๊ะเราจะอยู่ไปยังไงตั้งใจเต็มที่เนี่ยเพื่ออะไร เพราะว่าการตั้งใจเต็มที่จะนำไปสู่การล้างไตที่มีรอดชีวิตได้ดีและที่สำคัญคือเราต้องการคุณภาพชีวิตที่ดีค่ะ เรากลัวที่สุดคือคุณหมดข้อนี้เลยหมดกำลังใจ เมื่อไหร่คุณหมดกำลังใจเนี่ยหมอไม่มียาที่ไปให้กิน1เม็ด3เวลาและก่อนนอนนะกำลังใจจะเพิ่มอย่างเงี้ยไม่มีค่ะกำลังใจต้องมาจากตักตัวเราเองมาจากครอบครัวที่ต้องดูถ้าคุณให้คุณพ่อคุณแม่ทำให้คุณก็ต้องคอยดูว่าเขามีปัญหาอะไรหรือเปล่าเพื่อที่จะ support เพื่อให้การทำของเขาเนี่ยยัง smooth แล้วก็สามารถทำได้เรื่อยๆหมอดูคุณได้ยากใน part นี้เราเห็นคุณเดือนหนึ่งไม่เกิน 5-10 นาทีไม่สามารถที่จะไปวินิจฉัยภาวะหมดกำลังใจภาษาอังกฤษมีนะเรียกว่า burnout ค่ะให้คุณได้ค่ะแปลว่าทั้งหมดนี้ต้องเป็นคนในครอบครัวที่ต้องดูกันเองเลยแล้วก็จะได้ detect ได้หรือจับได้ว่าคนไข้หรือญาติเรามีปัญหาพวกนี้ก็จะได้แก้ให้ตรงจุดนะคะ ก็น่าจะมีเท่านี้นะคะคิดว่าอาจจะ ฝากไว้นะจริงๆความสำคัญเนี่ยหมอยังกลับมาที่รูปเก่านะคะรูปแรกเนาะ ก็คือรูปนี้นะ ถ้าคุณเห็นรูปนี้แล้วคุณจะรู้ว่าเราทำงานแทนไตได้นิดเดียว เราต้องกินยาอยู่ เราต้องคุมอาหาร แล้วก็ถ้าเราเลือกล้างไตทางช่องท้องแปลว่าทุกอย่างขึ้นกับคุณเยอะเลย ถ้าคุณทำไม่ครบถ้วนเราไม่มีทางดูออกเลยแต่จะได้การล้างไตที่คุณภาพไม่ดีค่ะ โอเคขอบคุณนะคะ